เจ็ดปีผ่านมาน้องเรียนยังไม่จบเพื่อนเพื่อนเขาลบก็จบกันหมดแล้ว พ่อแม่นั่งคอยละคอยจนแม็กคอยแล้วความหวังเพิดแล้ววีแววนานเกิน ถ้าวัวไม่เดินรบเรินทำสวนไรนาตัดยางก็ได้เช้าเช้าทั้งไอ้ปืน อยู่แค่พี่น้องไม่ต้องระหุกระเหินลงแสงสีเพลินจนลืมคนคอยคอย หาหนังสือไม่ทอง อย่าฝืนต่อปริญญา ไม่ขยันศึกษา พี่สาวว่าไม่จบแน่นอน